สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าก็พามาแนะนำทำอะไรนะคะ อาหารถนอมน้ำถนอมอาหารกับพี่น้องนะคะ นี่คือเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกทรงเครื่องนะคะพริกทอดค่ะพี่น้องนะคะพริกทอดนะคะนี่ค่ะ ก็สูตรป้าส้มเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่าซื้อเขากินแพงมากนะคะ วิธีทำมันก็คือยากอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งนะ ป้าได้สั่งพริกแดงพริกใหญ่เนี่ยมาจากเมืองไทยนะค่าส่งค่าอะไรก็แพงมากนะคะพี่สาวส่งมาให้นะคะ อันนี้ก็คือป้าก็เลยอยากจะทำกินเองดูว่าเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะถูกสูตรนี้จะใช้ได้ไหมนะคะ อันนี้วิธีทำป้าก็จะบอกง่าย ๆนะคะ นี่คือสูตรป้านะคะ ในการที่ไม่ได้ดูใน YouTube นะคะ ก็ความคิดก็คิดเอาเองก็เพราะว่านี่แหละค่ะเพราะเป็นน้ำพริกอันนี้ จะเป็นน้ำพริก หมูนะคะ พี่น้อง อะไรนะมันหมูนะคะ คือหมูกรอบอะนะคะป้าไปซื้อ มันหมูเนี่ยมานะคะ3 กิโลนะคะกิโลกว่าๆแล้วป้าก็มาแบ่งทำอันนี้นะคะ ป้าก็เอามาทอดนะคะ มาทอดนะคะหั่นเล็กๆเล็กๆนะคะหมักใส่เกลือแล้วก็ทอดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันเททิ้งออกนะคะ แล้วก็กรองให้มันแห้งนะครับ จากนั้นก็เราก็คือพริกเนี่ยก็นำไปแช่ไว้นะคะพี่น้องป้าก็คนใจร้อนนะคะ ลองดูว่าป้าแช่ไว้นะคะ ประมาณชั่วโมงเดียวเองนะคะพี่น้องนะคะ มันก็ยังนิ่มเพราะว่ามันพริกแห้งแห้งๆมาก อันนี้คือเป็นพริกสำหรับ ไม่เผ็ดมากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลองดูว่าเป็นพริกคนทำขนมจีนนะคะ ส่งมาจากเมืองไทยป้าก็จะต้องการทำแบบชิ้นใหญ่นิดนึง ไม่ต้องไปตัดชิ้นเล็ก ๆ เหมือนเขานะคะ เพราะว่าแล้วแต่เราจับเป็นคือเป็นคำๆเลยนะคะบางทีอยากกินนะคะ อันนี้ป้าก็เคยลองทำดูนะ จากนั้นปั๊บพี่น้องป้าก็นำนะคะ พริกเนี่ยนะคะ ทอดอะนะคะพริก ที่ไปตากไว้ที่แช่น้ำไว้เนี่ยนะคะ เราเสร็จแล้วเราก็อันนี้ค่ะ แช่น้ำเสร็จเรียบร้อยเสด็จน้ำเอามาตัดตัดนิดนึงนะคะ พี่น้องตัดยอดหนึ่งปั๊บแล้วก็เสร็จแล้วจากนั้นก็คือ นำมา คลุกกันผสมกันกับกากหมูนะคะ กากหมูเนี่ยก็คือป้าจะทำสูตรพริกแกงนะคะ พี่น้องพริกแกงพอเสร็จแล้วนะก็มีอะไรก็คือเราเอาพริกเนี่ยนะคะผสมแป้งแป้งนี่ค่ะแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็แป้งฝรั่งด้วยนิดนึงนะคะ ลองดูแล้วก็จากนั้นก็พริกแกงนะคะ ลงไปคลุกกันเรียบร้อย แล้วก็มีงา แล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะ พี่น้องแล้วก็กระเทียมผงนะคะ ก็สูตรมีเยอะแล้วก็หลายอย่างก็ปรุงเครื่องค่ะนะคะ ก็เราก็มี อะไรนะคะคนอชูรสน้ำตาลนิดนึงเกลือนะคะ พี่น้องเราอยากกินเค็มเพราะว่าน้ำพริกเราทำให้ออกเค็มนิดนึงเพราะว่ากินกับข้าวพอดีนะคะ พี่น้องจากนั้นเราคลุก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 ผสมกันนะคะ ก็แป้งโรยจากนั้นปั๊บเราก็นำไปทอดค่ะ พี่น้องนำไปทอดนะคะ ทอดเสร็จนะคะมันคือมันจะเป็นเหนียวเหนียวติดติดกระทะเลยนะคะ เพราะว่ามันอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ตะแกรงกรองอีกทีนึงนะคะ เอาน้ำออกให้แห้งๆ จากนั้นปั๊บเราก็นำ ไอตัวที่เราเนี่ยลงไปทอดเรียบร้อยนะคะ มันจะแฉะหน่อยอันนี้คือตะแกรงใหญ่นะคะที่ป้า นะคะอุ้ยโทษทีป้าจะนำมาตะแกรงอย่างนี้เลยค่ะนะคะ คือกรองนะคะ พี่น้องคือให้น้ำมันมันออกนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันเยอะ แล้วจากนั้นนะคะพี่น้องป้าก็คือจะนำนะคะให้มันเด็ดน้ำปั๊บจะนำไปอบนะคะ อบโอเฟอร์นะคะพี่น้องก็คือ180องศานะคะ ป้า จะทำให้ พอมันแห้งคิดนึงเท่านั้นเองนะคะพี่น้อง ก็ประมาณสัก10นาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ5นาทีหรือ10นาทีประมาณ10นาทีนะคะ จากนั้นปั๊บเราก็นำออกมาเนี่ยค่ะพี่น้องนะเราก็มาดูซิเอามาตากแห้งค่ะพี่น้องผึ่งให้แห้งสนิทนะคะ เนี่ยมันจะกรอบมากเลยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออกตากแดดนะคะพี่น้องอย่างนี้เราจะสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เก็บไว้ทานได้เลยใครอยากจะไปทำทานนะคะ ลองดูนะคะ สูตรนี้เพราะป้าถ้าเกิดสำเร็จป้าก็จะทำขายนะคะ ใครอยากสั่งซื้อมาเลยค่ะนะคะ เพราะว่ามีใบมะกรูดด้วยเครื่องเยอะค่ะพี่น้องนะคะ ลองกินดูโอ้ยอร่อยมากค่ะพี่น้องนะคะ เราไม่ต้องซื้อเขากินแล้วเพราะว่าเราต้องทำเองนะคะ เพราะว่าต่างประเทศยังว่าล่ะนะสั่งเขามาก็แพงนะพี่น้องแต่มันก็อร่อยของเขาอะนะมันมีหลายสูตรว่าป้าจะทำรสต้มยำ พริก หลายสูตรนะคะ แล้วก็ พริกแกงแกงเขียวหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราลองทำพริกแกงดูก่อนนะคะ หอมหวานค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่งาขาวด้วยนะคะ นี่คือเป็นสูตรของป้าส้มนะคะกรอบมากพี่น้องนะคะ เนี่ยเราก็คือลองดูนะคะ ไว้ราดข้าวกินนะคะ พี่น้องข้าวร้อนๆกินอร่อยมาก เรารอให้มันเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เย็นเท่าไหร่ ได้ยินเสียงไหมคะกรอบนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ เอาสูตรป้าส้มนะคะ ลองดูนะคะเนี่ยคนไหนอยากไปทำโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเราจะได้เก็บใส่กระปุกไว้นานๆทานได้เป็นปีได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีสารเจือปนนะคะ พี่น้องเราก็ลองดูแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ พี่น้องใครอยากจะทำนะคะ ก็ลองทำดูนี่ไม่ได้ใส่สีนะคะ คือสีธรรมชาติบางทีเขาทำขายเขาจะผสมสีด้วย สีมันจะสวยใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่ทำเราทำทานเองนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ติดตามนะคะ วันนี้ป้าคงไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าป้าทำสวนนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าส้มด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจสวัสดีค่ะ love you ค่ะบ๊ายบายจ้า